บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ ยินดีด้วยนะคะสำหรับพี่น้องเกษตรกรในกลุ่มนี้ทั่วประเทศกางกระเป๋ารอการโอนเงินเลยค่ะประกาศอย่างเป็นทางการ 31 กรกฎาคมนี้ธ.ก.ส.จ่ายเงินโอนตรงเข้าบัญชีเป็นเงินสดกดออกมาใช้ได้แต่จะเป็นพี่น้องเกษตรกรในกลุ่มไหนได้รับสิทธิทุกคนหรือไม่ติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะคะที่รอคอยการจ่ายเงินมาอย่างต่อเนื่องล่าสุดสิ้นสุดการรอคอยแล้วค่ะประกาศอย่างเป็นทางการจากสอนนะคะคุณผู้ชมพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยเตรียมรับเงินชดเชยในการจ่ายเงินช่วยพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยโอนเงินเข้าบัญชีช่วยเหลือนะคะในส่วนของกลุ่มที่ตัดอ้อยสดเพื่อลดฝุ่น PM 2.5 ค่ะ69 บาทต่อตันในวันที่ 31 กรกฎาคมนี้แล้วก็ถือว่าเป็นข่าวดีสนอ.ประกาศอย่างเป็นทางการนะคะแต่พี่น้องเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกอ้อยทุกๆท่านที่ได้รับสิทธิ์แล้วก็เข้าร่วมโครงการจะต้องมีแอปพลิเคชันทางรัฐมีเงื่อนไขขั้นตอนในการรับเงินด้วยเป็นแบบไหนเป็นอย่างไรนันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามค่ะล่าสุดนะคะนายใบน้อยสุวรรณชาตรีค่ะคุณผู้ชมเลขาธิการคณะกรรมการอ้อยและก็น้ำตาลทรายหรือว่าสอนนะคะส่งหนังสือด่วนที่สุดเรื่องของมาตรการในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยในการเก็บเกี่ยวอ้อยสดคุณภาพดีเพื่อลดฝุ่น PM 2.5 สำหรับฤดูปีการผลิต 2567/68 นะคะก็ระบุตามหนังสือเลยว่าอ้างอิงนะคะถึง 1-2 สำนักงานคณะกรรมการอ้อยและก็น้ำตาลทรายนะคะแจ้งให้จัดส่งเลขที่บัญชีนะคะของทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรของเกษตรกรชาวไร่อ้อยที่เข้าร่วมโครงการและก็ชาวไร่อ้อยคู่สัญญาที่มีสิทธิ์ในการรับเงินช่วยเหลือพร้อมทั้งข้อมูลพื้นที่ปลูกอ้อยตามฤดูปีการผลิต 2567/68 แล้วก็คาดการฤดูปีการผลิต 2567/68 ความละเอียดที่มีการแจ้งไว้แล้ว 31 กรกฎาคมนี้จะมีการโอนเงินเข้าบัญชีของทางธนาคารธ.ก.ส.ซึ่งสำนักงานนะคะก็เรียนว่ามาตรการในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยกำหนดจ่ายเงินชดเชยรอบที่ 1 ในวันที่ 31 กรกฎาคม 2568 นี้สำหรับเกษตรกรชาวไร่อ้อยที่มีสิทธิ์ในการรับเงินที่มีเลขที่บัญชีของทางธนาคารธ.ก.ส.ถูกต้องเรียบร้อยแล้วก็จะเตรียมส่งให้กับทางธนาคารธ.ก.ส.พร้อมโอนเงินเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยและต้องดำเนินการเพิ่มเติมดังนี้นะคะถึงจะได้รับเงินแล้วก็กดออกมาใช้ได้ค่ะ 1. พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยจะต้องสมัครแล้วก็ยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐหากไม่สามารถสมัครได้นะคะสามารถนำบัตรประจำตัวประชาชนไปยืนยันตัวตนนะคะผ่าน4ช่องทางได้แก่เคาน์เตอร์ไปรษณีย์ไทยโลตัสบิ๊กซีแล้วก็เคาน์เตอร์เซอร์วิสร้าน 7-Eleven ได้ค่ะคุณผู้ชม 2 ก็คือจะต้องนำบัตรประจำตัวประชาชนในการยืนยันตัวตนณสถานที่รับจดทะเบียนชาวไร่อ้อยแล้วก็เขตบริการอ้อยแล้วก็น้ำตาลทรายเขตที่ 1 ถึงเขตที่ 8 นะคะแล้วก็ 3 ค่ะต้องสมัครสมาชิกระบบทะเบียนลูกค้ากระทรวงอุตสาหกรรมด้วย ทั้งนี้นะคะ หากการดำเนินการตามรายละเอียดในข้อ 1 ถึงข้อ 3 ไม่ครบถ้วน จะยังไม่ได้รับการโอนเงินตามเงื่อนไขนะคะ จึงขอความร่วมมือความอนุเคราะห์ท่านที่เป็นเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะคะ แล้วก็แจ้งเกษตรกรชาวไร่อ้อยคู่สัญญา ที่มีสิทธิ์ในการรับเงินช่วยเหลือตามเงื่อนไขดังกล่าว ให้ดำเนินการเร่งด่วนที่สุดนั่นเองค่ะคุณผู้ชม
ราคาพืชผลทางการเกษตร โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องบ้านหนุนครับเมืองกาญจน์ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า อดีตที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันครับยังคงขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองหลวงแห่งน้ำตาลครับ แต่วันนี้และที่ผ่านมานั้นกลายเป็นเมืองหลวงแห่งน้ำตาไปเสียเรียบร้อยแล้วครับ เพราะอะไรครับ เพราะราคาที่มันตกต่ำในขณะเดียวกันครับ สมัยที่แล้วที่ว่าแย่แล้ว แต่รัฐบาลชุดที่แล้วรัฐบาลท่านพลเอกประยุทธ์ยังได้ช่วยครับเยียวยาชดเชยในส่วนของราคาอ้อยที่ตัดสดนะครับ ท่านจำได้ไหมครับว่าชดเชยเยียวยาจนถึง 120 บาทต่อตัน แต่วันนี้รัฐบาลชุดนี้ที่บอกว่านโยบายการเกษตรหักขึ้นมาจะขึ้นราคาการเกษตรยกแผงช่วยเหลือเพียง 69 บาท วันนี้เกษตรกรนะครับ ชาวไร่อ้อยถึงฝากผมมาทวงถามว่าที่ผ่านครม.ไปแล้ว วันนี้รอการยืนยันนะฮะตัวตนของเกษตรกรจะได้เมื่อไหร่กี่โมงวันไหนนะครับท่าน
มาจริงใจจริงแน่นอน 31 กรกฎาคมนี้พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย ร่วมแสดงความยินดีด้วยสิ้นสุดการรอคอยแล้วนะคะ เงินสดจะถูกโอนตรงเข้าบัญชี แต่ต้องทำตามเงื่อนไขที่นันนำเรียนให้ทราบนั่นเองค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ